สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nicky DIY นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการรีวิว scooterไฟฟ้าราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ ไอ้สกูตเตอร์ตัวนี้เนี่ยผมก็ลองเสี่ยงซื้อมาจากเว็บไซต์ออนไลน์แห่งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าราคามันถูกมากประมาณ สามพัน กว่าก็คิดแล้วแหละว่า หน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับ คือ คือว่า เอ่อได้ยินมาว่าสกูตเตอร์มันควรจะมีโช้คนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีโช้คเนี่ยมันจะขี่แล้วสะเทือนมาก ผมก็ดูแล้วส่วนใหญ่สกูตเตอร์ที่มีโช้คเนี่ยราคามันจะแบบ สูงอะ่ะ เกือบเกือบหมื่นอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเห็นคันเนี้ยสามพันครับ ก็เลยลองดู ก็ มันก็จีนๆหน่อยครับ แต่ว่า มันก็มีโช้คจริงๆครับอยู่ด้านล่าง ทีนี้ พอเปิดกล่องมาปุ๊บ ผมนี่ตกใจมากเลยว่า ไฟฟ้าจริงปะวะ คืออย่างงี้ครับ มันไม่มีคันเร่งอะ่ะ เห็นไหม มันไม่มีคันเร่งแล้วผมอ้าวชิบหายแล้ว มันจะเร่งยังไงก็ ก็ไปอ่านคู่มือนะครับ ซึ่ง ในเว็บของผู้ขายนี่เขาก็ ไม่ได้มีบอกไว้หรอก แต่ว่า ไปอ่านคู่มือแล้ว เขาบอกว่า มันใช้เท้าถีบแล้วเดี๋ยวมอเตอร์มันจะหมุนเองครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ ก็คือไอ้คันนี้มันมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะ เปิดแล้วตีดอย่างเงี้ย เวลาเรายืนแล้วเอาขาถีบใช่ป่ะ หมุนแล้วมันก็มอเตอร์มันก็จะหมุนเองอะ แล้วก็ถามว่าเวลาเบรก เวลาเบรกทำไงใช่ป่ะ ก็เอาเท้าเหยียบ เหยียบปุ๊บมันก็ฝืนมอเตอร์ใช่ป่ะ มอเตอร์มันก็หยุด คือระบบมันอย่างเงี้ย ซึ่ง แล้วถ้าถ้าเกิดว่า ล้อไม่แตะพื้นนะครับ เวลาหมุนแล้วมันก็ มันก็จะหยุดเองแบบนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าข้อเสียมันก็มีคือไอ้จังหวะเวลาเราจะชะลอรถอะครับ มันไม่มีจังหวะผ่อนคันเร่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะชะลออะคือเราต้องเหยียบเบรกเลยครับ ถ้าไม่เบรกอะมันก็จะวิ่งที่ความเร็วเท่าเดิมนะครับ แล้วถ้าจะเร่งเนี่ยก็คือต้องเอาเท้าถีบ ถีบให้เร็วขึ้นอะรถมันก็จะเร่งเร็วขึ้น แล้วมันก็จะรักษาความเร็วที่ มอเตอร์มันหมุนเท่านั้นนะครับ พอเบรกก็ต้องเบรก ซึ่งไอตอนเบรกแบบ มันก็คือการฝืนมอเตอร์อะผมว่ามันเปลืองๆนิดนึง แต่ว่าถ้าเราเบรกมิดให้หยุดไปเลยอย่างเงี้ย พอพอรถหยุดปุ๊บมอเตอร์มันก็จะหยุดนะครับ แต่จังหวะที่มันไม่หยุดเนี่ย มันเสียสีเสียสีเนี่ยมันก็จะแบบดูเปลืองๆนิดนึง อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะครับ ด้วยความที่มันเป็นรถถูกครับ แบตก็เล็กล้อก็เล็กมอเตอร์ก็เล็ก พลังก็น้อยความเร็วก็ช้า แหมเหมือนมีแต่ข้อเสียแต่ว่าจริงๆก็ดีคือ มันเบาดีครับ น้ำหนักไม่ถึงสิบโลเนี่ย อยากจะยกก็ ยกขึ้นมาได้เลย ผมว่ามันยกขึ้นสะพานลอยอะไรเงี้ยง่ายๆ ให้เทียบกับขนาดเท้านะ รถมันก็ เล็กนิดเดียวครับ ส่วนอันนี้ก็คือรายละเอียดแบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง ปกติเว็บออนไลน์เนี่ย พวกถูกๆเนี่ยมันจะเขียนและอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็อันนี้ผมถ่ายให้ดูเลยแล้วกันก็ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ จ่ายไฟได้ เก้า แอมป์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ที่ชาร์จที่ให้มานี่ก็ ดูแบบ บ้านๆนิดนึงครับ แต่ว่าผมก็ต้องมาเก็บข้อมูลไว้ก่อนครับ เพราะว่าดูแล้วมันไม่น่าจะทน แต่ถ้ามันพังเราก็คิดว่าจะหาซื้อใหม่มาได้นะครับ อันนี้เป็น ผมอ่านดูแล้วเนี่ย output มัน ยี่สิบห้าจุดสอง โวลต์ แปดร้อย มิลลิแอมป์ ก็คือจ่ายให้กับ แบต ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ วิธีพับขึ้นมาก็ กดไอ้นี่ครับ แล้วก็ยก ง่าย คือผมว่าหลายๆอย่างมันออกแนวคล้ายๆของเล่นเหมือนกันนะ ไอเนี่ย ไอนี้ก็เป็นแบบ เป็นปุ่มๆอะครับ สำหรับแฮนด์นี่ ก็งานจีนๆนะครับ คือผมดูแล้ว ตอนแรกนี่แบบ ไอ้นี่ผมยัดไม่เข้าเลยนะ ฝืดมาก คือ ผมต้องใช้แบบเอาไขควงมางัดๆอะครับ ไม่งั้นคือไอ้ชิ้นเนี้ยมัน มันประกอบเข้าไปไม่ได้อะ ฝืดมาก แล้วก็ ด้วยความที่แบบราคาถูกอะ เหล็กมันก็จะดูแบบไม่ค่อยเรียบอะ แต่ถามว่า สุดท้ายล็อกแน่นไหม มันก็แน่นนะ อันนี้เบรก น้ำหนักก็ เบานะครับ เนี่ย ยกมือเดียว แต่ขนาดมันเนี่ย ผมเหยียบไปนี่เกือบ เกือบจะเต็มรถแล้วนะครับ เนี่ย เท้าเดียวเกือบจะเต็มรถละ โดยรวมก็ถือว่าประทับใจนะครับ คันนี้ แต่ผมว่ามันเหมาะกับคนที่อยากจะขี่เล่นๆอ่ะ กึ่ง กึ่งเป็นของเล่น กึ่งใช้งาน แบบว่าขี่จากบ้านไปหน้าปากซอยไปเซเว่นอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับการขี่จากบ้านไปทำงานลงถนนแน่นอนครับ แต่ถามว่าขี่แบบแค่กิโลเมตรเดียวไปหน้าปากซอยอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ มันก็ดีอยู่นะ เพราะว่า เพราะว่ามันก็เบาๆพกง่ายครับ ชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ ถ้าซื้อแบบคันละหมื่นสองหมื่นบางทีมัน ถือ ถือยากอ่ะ อันนั้นเขาไว้ใช้แบบใช้แทนมอไซค์อ่ะ แต่ส่วนสวิตช์ตรงนี้เนี่ย เปิดปิดรถผมว่ามันค่อนข้างลูกทุ่งมากเลย คือเปิดแล้วก็ตีดปิดก็ตีด คือคือคล้ายๆของเล่นนะครับ มันมันไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีแบบกุญแจที่แฮนด์มาไขอะไรเงี้ย แล้วก็ที่แฮนด์ก็ไม่มี ไม่มีแบบจอบอกความเร็วอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเสียบชาร์จได้ แต่ว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดก็คือ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าว่ามันเต็มเมื่อไหร่ อ๋อ ก็คือ น่าน่าจะต้องดูที่อันเนี้ยครับ ตอนนี้มันไฟแดงใช่ป่ะ อ๋อ พอไม่พอไม่ชาร์จแล้วมันสีเขียวครับ ก็คิดว่าถ้าเป็นสีเขียวน่าจะแบบ แปลว่าไฟเต็มอะไรอย่างนี้หรือเปล่า รวมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นการรีวิวหยาบๆสำหรับสกูตเตอร์คันนี้ก็ ถือว่าโดยส่วนตัวแล้วก็ประทับใจนะครับ เป็นสกูตเตอร์ราคาถูก ถ้าไม่คิดอะไรมากแค่อยากให้มันเคลื่อนที่ไปใน ใช้งานแค่ระยะ หนึ่งกิโล สองกิโลอะไรอย่างเงี้ยครับ วิ่งด้วยความเร็ว สิบ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับ ถือว่าตอบโจทย์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ